ทีนี้ทำไมมาว่าจิตเห็นจิตทีเนี้ยเนี่ยมาพูดถึงเรื่องจิตเห็นจิตจิตในจิตนะ อ่ะ ก็คนละใครเนี่ยคนไหนล่ะเป็นคนเห็นความคิดเอา ฮะ ใครล่ะเป็นผู้เห็นความคิด ฮะ ใครล่ะเป็นคนเห็นใครล่ะเป็นคนคิดทีเนี้ย นั่นแหละเรียกว่าเข้าไปเห็นมากๆแล้วมันจะแยกตัวออกมาระหว่างความคิดกับผู้เห็นความคิด นั่นเรียกว่าจิตเห็นจิตจิตในจิตนะ เข้าใจไหม จิตนี่ความคิดนี่เป็นผู้ถูกรู้ทีนี้จิตตสังขารใช่ไหมจิตตัวหนึ่งคือสตินะเป็นผู้เห็น นะเป็นผู้รู้ นั่นแหละเรียกว่าผู้รู้ ความคิดจะกลายเป็นผู้ถูกรู้ทีนี้ <laughs> เข้าใจไหม เนี่ยเขาเรียกจะแยกออกเขาเรียกแยกธาตุแยกขันธ์แยกแบบนี้นะเนี่ยนะ มันจะแยกเองไม่ต้องไปคิดเองหรอกแค่เราตามรู้มีสติอยู่ในลม ยังไงก็ต้องทำสติให้มีกำลังทันไอ้เจ้า จิตตสังขารนี่ก่อน <laughs> นะ งั้นไม่มีทางจะทันมันไว ยังก็สายฟ้าแลบ นะ ต้องฝึกสติ